มันจะมีสามเฮือก เฮือกสามเฮือกนี่ จำไว้นะไปถึงของใครของมันนะ เฮือกนี่เจอแน่ มันมีเฮือกแบบสุขุมารชาติกับแบบ รุนแรง แล้วเฮือกรุนแรงเนี่ยจะตาเหลือกค้าง แล้วเฮือกสุขุมารชาติมันจะ ค่อยๆแบบละมุนละไม ที่ทำให้คนข้างๆยังไม่รู้เลย
อืม
ไอ้เฮือกแบบแรกนี่คนข้างๆจะพลอยเฮือกตามไปด้วย มันจะตาเหลือกตามจะตาเหลือกค้างไปบอมๆเลยนะ เหลือกค้าง แต่ถ้าเข้าถึงธรรมะนี่มัน จะมีอยู่เฮือก กลัวมากเลยแหละ แต่บางคนก็ถ้ามีบุญมากๆจะ ละมุนละไมไม่ค่อยเฮือก ที่ภาพของบุญที่ท่านเห็นได้ในตัวของท่านเอง กับภาพของบริวารนำราชรถมาก็เห็นในตัวเอง ตอนนี้ใจท่าน ใจมันมารวมอยู่ตรงกลางกาย ฐานที่เจ็ด ไอ้ดวงเจ็ดเนี่ย เป็นดวงสีดำๆตอนนี้เป็นหลักวิชาหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะอธิบายหลักวิชา แต่ก็จะไม่ต้องอธิบายมันก็ไม่รู้เรื่อง สำคัญ ซึ่งจะเห็นได้ด้วยวิชาธรรมกาย ถ้าไม่ได้วิชาธรรมกายก็มองไม่เห็น เวลาเจ็ดเนี่ยมันจะมีดวงเจ็ด ออกมาจรดอยู่ตรงกลางคือมันสอดออกมา กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ดวงธรรมนี้จะ รักษา กายมนุษย์หยาบของเราเอาไว้ มันจะสอดมาตรงกลางเลย ปกติดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยาบนี่มันจะใสจะสว่าง แต่ถ้าดวงเจ็ดออกมาจะหลดตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นดวงดำๆสอดตรงกลางเลยแหละ จากดวงเล็กๆที่สอดมาเนี่ย แล้วก็จะเจ็บเล็กๆ ถ้าดวงเจ็บมันโตขึ้นในกลางดวงธรรมที่ทำเป็นกายมนุษย์หยาบโต แล้วก็จะเจ็บโตๆ
อืม
เราจะ ค่อยๆขยายความเจ็บ ถ้ามันโตมากขึ้นจนเต็มดวงอ้าวแหละเตรียมไว้เลย
อืม ครับ
เตรียมให้ดีแล้วตอนนี้นะ ก็เจ็บชนิดข้างนอกก็เอาไม่ไหวหมอไหนก็เอามาอยู่แล้วตอนนี้ทั้งอยู่ทั้งยาอะไรเอามาอยู่ก็เกณฑ์ก็ไปเถอะ ไม่มีอยู่ ดวงตายมาแล้วตอนนี้
โอ้
เจ็บมาก่อน ไอ้นี่ดำกว่า คือแรกดำมืด ดวงตายซุปเปอร์ดำนะ ยกกำลังสองขึ้นไป
โอ้
สอดมาตรงกลาง ก็ขนาดดวงเจ็บว่ามันมืดยังเห็นดวงอีกดวงนึงโผล่มาเนี่ย เห็นแน่ ในกลางมืดนะ
อืม อืม
ในกลางมืดยังเห็นดวงมืดมืดโผล่ก็แสดงว่า
มืดมาก
ไอ้นี่มืดกว่า
มืดกว่า
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ครับ
หลังมันจะไปเห็นอย่างไง ในกลางความมืดยังมีไอ้มืดมืด
อืม
ก็มากันเนี่ยมาค่อยๆสอดมาเลยสอดสอด โตขึ้นโตขึ้นตอนนี้เนี่ย หมอก็จะดู เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเอ๊ะรู้สึกมันเริ่ม จะไม่ค่อยขยับแล้วมันเริ่มนิ่งๆอาการกายหยาบก็ค่อยๆแสดงว่า จะไปกินอาหารทิพย์แล้วเนี่ย ก็ค่อยๆปรี ลงไปเรื่อย อีกดวงตายก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น พอเต็มดวงไงนั่นแหละ
อืม
แก้ไม่ไหวแล้วเนี่ย เต็มเข้าไปแล้วตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละจะถูก กระตุก หรือดึงไปที่ฐานที่หก เฮือกมาตอนนี้ เฮือกลมหายใจจะถูกดึงไปให้เข้า แต่ไม่ออก
อืม
อันนี้บอมๆดิ ยังปล่อยออก ลอง เฉยๆ ก็ลงไปถึงฐานที่หกตอนนี้ มันก็ไปดึงเอา กาย มนุษย์ละเอียด ขึ้นมา กับ เนี่ยเห็นไหมดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาก็ลอยขึ้นมา อยู่ตรงฐานที่เจ็ดอีก อีกเครื่องอีกเครื่อง อ่า ที่ดูมันเข้าอย่างเดียวแล้วยังเข้าครั้งที่สองอีกเนี่ยเฮือกเข้าไปอีกนี่ ตรงนี้แหละนะ ถูกดึงขึ้นมาเลย เดินขึ้นมานี่เฮือกที่สอง ดึงเอากายมนุษย์ละเอียดและกายทิพย์ขึ้นมา มาอยู่ตรงนั้นแล้วนะ เฮือกที่สามตอนนี้หัวต่อ กายมนุษย์กับกายทิพย์หลุดเลยตอนนี้ เฮือก ก็ ตกศูนย์ไปเลย ในฐานที่หกเป็นกายทิพย์ และออกมาฐานที่ห้าฐานที่ห้าอยู่ที่ไหน ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก แล้วก็ไปฐานที่สี่ ที่ด้านปาก
หัวปาก
ช่องปากทางสำลัก ฐานที่สาม
หมุนตา
การกักศีรษะระดับเดียวกับหัวตา ฐานที่สอง ที่หัวตา
หัวตา
หญิงซ้ายชายขวาฐานที่หนึ่ง
จมูก
ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา หลุดออกไปเลย สามเฮือกนะอย่าลืมนะ เฮือกเฮือกเฮือกเนี่ยนะ ไปบอมบอมเลยนะ เฮือกเฮือกเฮือก ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครสั่งสมบุญเอาไปเยอะ มันจะเฮือกอย่างละมุน
อืม
คือนุ่ม สบายสบาย ถ้าหากว่าไม่ค่อยได้สั่งสมบุญไอ้เฮือกนี้แรง ถ้าไม่ทำบุญแล้วยังทำบาปกุศลโอ้โหเฮือกตาเหลือกค้างต้องไปช่วยจิตเปลือกตาไง
อืม อืม
อ่านะ ไปช่วยจิตเปลือกตามาหลับตาไม่ลงเนี่ยเปลือกตา เนี่ยหลุดออกไป แต่ของ กัลยาณมิตร